ตื่นเต้นศิลปินระดับโลกคนนี้เตรียมเปิดคอนเสิร์ตที่ไทยในรอบ เก้า ปี สำหรับเช้าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้อนรับเช้าวันใหม่ด้วยข่าวดีที่ว่า justinbieber เตรียมมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยอีกครั้งในรอบ เก้า ปี โดยรายงานระบุว่า เอ อี จี Present Asia ผู้จัดทัวร์คอนเสิร์ต Justin World Tour ของ justinbieber ได้ปล่อยทีเซอร์อย่างเป็นทางการแล้วว่า ทางนักร้องซูเปอร์สตาร์ขวัญใจหลายคนเตรียมมาเล่นที่กรุงเทพเร็วๆนี้ นับได้ว่าเป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตใหญ่ของศิลปินระดับโลกที่จะกลับมาเล่นในประเทศไทยในรอบกว่า สอง ปีหลังสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย แต่ณเวลานี้ยังไม่ได้มีประกาศวันและสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่แน่ชัด แต่ก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนตามตารางทัวร์ของจัสตินในโซนเอเชีย และน่าจะได้เล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน เพราะโชว์ทุกที่ในเอเชียเลือกแสดงในระดับสนามกีฬา ขอบคุณที่รับชมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ